ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri สัญญาทาสรัก ตอนที่ 22 ไม่ใช่เมีย ปล่อยได้แล้วค่ะ อึดอัด ออนิชาบอกพร้อมกับดิ้นอยู่ในอ้อมกอดของสาวลูกครึ่ง กอดแค่นี้บอกอึดอัด แต่เวลาที่พี่อยู่บนตัวของอิงไม่เห็นจะบ่นว่าอึดอัด สาวลูกครึ่งเอ่ยล้อร่างบางด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ถ้าอิงบอกว่าอึดอัด พี่ฟ้าจะลงไปจากตัวของอิงหรือเปล่าล่ะ ไม่ เหมือนฟ้าได้ฟังก็รีบตอบอย่างไว ปล่อยได้แล้วค่ะ อิงจะไปอาบน้ำ พี่ขออาบด้วยนะคะ สาวลูกครึ่งเอ่ยขอหญิงสาวก่อนจะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่ค่ะ อิงจะอาบคนเดียว อนิชาเห็นสีหน้าของสาวลูกครึ่งแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าคนตรงหน้ากำลังคิดจะทำอะไร แสดงความเหินออกมาทางสีหน้าขนาดนั้น เธอไม่รู้ก็บ้าแล้ว ให้พี่อาบด้วยนะคะ พี่จะได้ช่วยอิงถูหลังไง อิงถูเองได้ค่ะ แต่พี่ต้องการคนถูหลังให้นี่คะ เหมือนฟ้าพูดอย่างเอาแต่ใจราวกับเด็กน้อย ไม่ค่ะ พี่อยากให้เมียถูหลังให้ อิงไม่ใช่เมียพี่ฟ้าสักหน่อย ออนิชาบอกด้วยใบหน้าที่แดงซ่านไปด้วยความเขินอาย ถ้าอิงยังไม่รู้สถานะอีกว่าได้เป็นเมียของพี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่จะแสดงให้อิงได้รู้อีกรอบก็ได้ค่ะ เลิกเล่นได้แล้วค่ะ ใครว่าพี่เล่น พี่จะทำจริงต่างหาก สาวลูกครึ่งบอกจบก็ก้มลงไปประกบริมฝีปากอวบอิ่มแรงๆก่อนจะสอดแทรกเรียวลิ้นเข้าไปในโพรงปากนุ่ม ลิ้นร้อนเกี่ยวกวัดกับลิ้นของร่างบางไปมาออนิชารู้สึกเคลิบเคลิ้มจนยอมให้สาวลูกครึ่งเข้ามาสำรวจภายในได้อย่างง่ายดายออนิชาไม่สามารถที่จะต่อต้านไฟพิศวาสได้อีกต่อไป เพลิงสวาทจึงได้กระหน่ำใส่ทั้งสองคนอย่างรุนแรง และยากที่จะมอดดับลงไปได้ง่ายๆ นี่คุณรู้จักกับพี่อิงด้วยเหรอ ชนิการเอ่ยถามสรานพรด้วยความอยากรู้ ไม่คิดว่าโลกจะกลมถึงขนาดนี้ทำไมเธอจะต้องรู้สึกเจ็บแปลบๆที่หัวใจด้วย เมื่อได้เห็นท่าทางดีใจของเขาตอนเจอกับอนิชา เธอก็ตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีนี่นา หมอก็ไม่ได้บอกเป็นโรคหัวใจสักหน่อย เคยเจอแค่ครั้งเดียว อย่าบอกนะว่าคุณจีบพี่อิง ชนิการถามก่อนจะกลั้นหายใจรอฟังคำตอบ ไม่ได้จีบ สาวหล่อตอบ ถึงแม้ว่าคืนนั้นเธออยากจะพาหญิงสาวไปทัวร์แดนสวรรค์มากแค่ไหนก็ตาม แต่พอมาวันนี้เธอกลับรู้สึกดีใจเหลือเกินที่ไม่ได้ทำแบบนั้น เพราะตั้งแต่ที่เธอเจอกับชนิการ อารมณ์ที่อยากจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นก็ไม่มีอีกเลย ถ้าหากว่าอยากจะขึ้นเตียงกับใครสักคน คนคนนั้นก็ต้องเป็นผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าของเธอเท่านั้น ฉันไม่เชื่อ ชนิการจ้องเข้าไปในดวงตาของสาวหล่อก่อนจะพูดออกไป จะให้ฉันทำยังไงคุณถึงจะเชื่อ อยู่ห่างๆพี่อิงเอาไว้และฉันจะบอกให้รู้ไว้นะว่าพี่อิงเขาไม่มองคุณหรอกเพราะว่าพี่อิงเขารักพี่สาวของฉันมาก ชนิการรีบบอกเสียงเข้ม ค่ะ ฉันสัญญาว่าจะอยู่ห่างๆคุณอิงแต่จะอยู่ใกล้กับคุณแทน สาวหล่อเอ่ยบอกดวงตาแพรวๆอย่างคนเจ้าเล่ห์ตอนนี้เธอไม่อยากจะอยู่ใกล้ใครทั้งนั้นแหละนอกจากผู้หญิงตรงหน้า แค่อยู่ห่างๆพี่อิงก็พอไม่ต้องมาอยู่ใกล้ๆฉันหรอก ทำไมคุณไม่อยากอยู่ใกล้ฉันหรือไงฉันออกจะหน้าตาดีรวยผู้หญิงที่ไหนก็อยากอยู่ใกล้ทั้งนั้นแหละ ยกเว้นฉันคนหนึ่งแล้วกันคนเจ้าชู้แบบคุณเป็นสิ่งแรกที่ฉันจะหนีไปให้ไกลเลย ฉันเลิกเจ้าชู้แล้วตั้งแต่เจอคุณ สาวหล่อบอกด้วยน้ำเสียงจริงจังจนชนิการเกือบจะเชื่อว่าเขาทำจริงอย่างที่พูด ฉันว่าความเจ้าชู้ของคุณคงจะติดเป็นนิสัยไปแล้วล่ะรีบตามมาเถอะค่ะฉันจะพาไปห้องพัก หญิงสาวบอกจบก็เดินนำเข้าไปในบ้านทันทีสรันพรจะทำอะไรได้นอกจากเดินถือกระเป๋าตามหญิงสาวเข้าไปในบ้าน นี่ห้องของคุณค่ะ เมื่อสาวหล่อเดินตามเข้ามาในห้องชนิการก็เอ่ยบอกทันที แล้วห้องของคุณอยู่ตรงไหน สาวหล่อมองไปรอบๆห้องก่อนจะหันไปเอ่ยถามหญิงสาว คุณอยากจะรู้ไปทำไม หวังว่าคงไม่คิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายฉันหรอกนะคะ ชนิการถามพร้อมกับมองสาวหล่อด้วยความไม่ไว้ใจ จู่ๆจะมาถามหาห้องเธอทำไม แบนเป็นไม้กระดานโต้คลื่นแบบคุณทำให้ฉันมีอารมณ์ไม่ได้หรอก สาวหล่อบอกพร้อมกับมองไปที่หน้าอกของชนิการที่เธอพูดออกไปก็เพราะอยากจะแกล้งหญิงสาวเล่นก็เท่านั้นแต่ความจริงแล้วหน้าอกของชนิการใหญ่มากใหญ่ซะจนเธออยากจะสัมผัสว่ามันจะให้ความนุ่มมือสักแค่ไหน โรคจิต ชนิการเอ่ยว่าสาวหล่อพร้อมกับยกมือขึ้นมากอดอกเพื่อปิดบังทรวงอกจากสายตาหื่นกระหายนั่น ใบหน้าสวยเหี่ยวร้อนขึ้นด้วยความอาย คนบ้าจะจ้องหน้าอกเธอจนมองทะลุให้เห็นไปถึงข้างในเลยหรือไงกัน ที่มองไม่ได้พิศวาสนะอย่าเข้าใจผิดแค่อยากจะรู้ว่ามันจะใหญ่กว่าลูกมะเขือเทศสักแค่ไหน อย่ายายคนบ้า ชนิการที่ได้ฟังก็รู้สึกโมโหจนเลือดขึ้นหน้ามีอย่างที่ไหนมาพูดว่านมของเธอจะใหญ่กว่าลูกมะเขือเทศสักแค่ไหน คนอะไรลามกที่สุด ก็ฉันสงสัยนี่นาฉันผิดหรอคะ สาวหล่อแกล้งถามเสียงซื่อ ถ้าหากว่าคุณจะไม่มาสงสัยเกี่ยวกับตัวฉันก็ไม่ผิดหรอกค่ะ เรื่องอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเขาถึงไม่สงสัยล่ะจะมาสงสัยอะไรเกี่ยวกับร่างกายของเธอ เอาเป็นว่าฉันขอโทษก็แล้วกันที่สงสัยเกี่ยวกับความอึมของคุณ สาวหล่อบอกพร้อมกับมองไปที่หน้าอกของหญิงสาวอีกครั้ง หยุดพูดสักทีแล้วก็เลิกมองหน้าอกของฉันด้วย ชนิการแวะใส่ด้วยความโมโหเธอไม่เคยเจอใครที่ไหนที่กวนประสาทเท่าเขามาก่อนเลย เลิกก็ได้ค่ะ สาวหล่อรับคำ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกแล้วกันค่ะฉันขอตัวก่อนนะคะ ชนิการบอกจบก็เตรียมตัวจะเดินออกไปจากห้องไม่อยากอยู่นานกว่านี้เพราะกลัวว่าจะประสาทเสียไปซะก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิคะ มีอะไรเหรอคะ ฉันอยากไปเที่ยวในไร่ เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะคะตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว ฉันอยากไปวันนี้ สาวหล่อยังยืนยันหนักแน่น คุณนั่งรถมาตั้งไกลไม่เหนื่อยบ้างหรอคะน่าจะพักผ่อนก่อน ไม่ค่อยเหนื่อยหรอกค่ะ ถ้าอยากจะไปนักก็เตรียมตัวแล้วกันค่ะฉันจะลงไปรอด้านล่าง ชนิการบอกจบก็เปิดประตูเดินออกมาทันที มือบางยกขึ้นกุมหัวใจที่กำลังเต้นรัว บางทีเธอก็อยากจะเสี่ยงที่จะรักเขาเหมือนกันอกหักก็ยังดีกว่ารักไม่เป็นหญิงสาวคิดอย่างเข้าข้างตัวเอง